ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว และเชื่อในเรื่องที่พวกเขาเคยมาเยือนโลกของเราผ่านอากาศยานรูปทรงแปลกๆ หรือที่เราเรียกกันว่า UFO แล้วล่ะก็ นี่อาจเป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่น่าสนใจที่คุณควรรู้เอาไว้เช่นกัน และเมื่อเราย้อนกลับไปในปี 2019 กองทัพเรือสหรัฐได้จับภาพอากาศยานปริศนารูปทรงพีระมิดอย่างน้อย 6 ลำ ที่รุกล้ำเข้ามายังน่านฟ้าของสหรัฐใกล้กับจุดฝึกซ้อมในหมู่เกาะชาแนลนอกชายฝั่งของแคลิฟอร์เนีย โดยมันลอยอยู่อย่างช้าๆ ด้วยความเร็วประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหนือเรือรบสหรัฐอย่างน้อย 4 ลำ รวมถึงเรือพิฆาต USS Kidd ที่ระดับความสูงประมาณ 700 ฟุต ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อน จนกระทั่งผู้สร้างภาพยนตร์นามว่าเจเรมี่ คอเบล และนักข่าวจอร์จแนปได้รับคลิปนี้มา และเผยแพร่มันผ่าน channel YouTube ของพวกเขาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง ถึงแม้ว่าวิดีโอดังกล่าวนี้จะดูเหมือนกับวิดีโอเกี่ยวกับ UFO ที่มีอยู่มากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่รอบนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้ออกมายอมรับว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นเป็นของจริง ซึ่งถูกถ่ายโดยเจ้าหน้าที่กองทัพเรือสหรัฐ และมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่อย่างใด นอกจากนั้นยังมีรายงานระบุว่าอากาศยานลึกลับมีอัตราการเคลื่อนที่เร็วกว่าโดรนของกองทัพสหรัฐ และบางลำยังลอยอยู่เหนือเรือรบนานกว่า 90 นาที ซึ่งไม่มีโดรนชนิดไหนบนโลกนี้ที่ทำได้นานขนาดนั้น และถึงแม้ว่าจะมีการออกมายอมรับว่ามันคือเรื่องจริง แต่ทางกระทรวงกลาโหมก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลอื่นๆ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ และขอยืนยันว่าพวกเขาจะทำการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังแน่นอน สำหรับตัวอย่างการค้นพบ UFO ที่น่าสนใจอีกเคสหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมในปี 2019 เมื่อเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธที่อยู่บนเครื่องบิน F-18 ใช้ iPhone ของเขาถ่ายภาพวัตถุประหลาดได้ถึง 3 ลำ บริเวณน่านฟ้าใกล้กับฐานทัพอากาศในเวอร์จิเนีย ในเวลา 14:44 น.เขาถ่ายภาพวัตถุประหลาดที่มีลักษณะเป็นทรงกลมได้ ต่อมาเวลา 15:02 น.เขาพบกับวัตถุประหลาดอีกลำหนึ่ง มันมีรูปร่างคล้ายกับลูกโอ๊ก และในอีก 12 นาทีต่อมา เขาก็พบวัตถุประหลาดที่มีรูปทรงคล้ายกับเรือเหาะโลหะ วัตถุทั้ง 3 ลำนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จากรายงานระบุว่าวัตถุเหล่านี้สามารถลอยนิ่งอยู่ในกระแสลมแรงโดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ซึ่งมันอยู่นอกเหนือความสามารถของบอลลูนหรือโดรนที่พวกเขารู้จักกันดี สำหรับปรากฏการณ์ UFO นั้นยังคงเป็นสิ่งที่สร้างความฉงนให้กับเราต่อไป มันจะเป็นบางสิ่งจากฝีมือมนุษย์ด้วยกันเอง หรือเป็นบางอย่างที่มาจากฝีมือของผู้ที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ แล้วคุณล่ะคะคิดว่าสิ่งที่พวกเขาพบมันคืออะไรกันแน่